สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีชาว BeautyMouthsy ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาดามเม้าท์ก็ว่างๆว่างมากดูสิแต่งหน้าเต็มขนาดนี้ <laughs> คือไม่มีอะไร เรื่องของเรื่องก็คือว่ามาดามเม้าท์เนี่ย เป็นสิวอยู่ๆก็เป็นอะเป็นสิวอุดตันอะสิวอุดตันนะคะ เธอไม่ใช่สิวอักเสบนะ ก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าสิวของดิฉันน่ะมันอาจจะเป็นจาก2สาเหตุ คือถ้าไม่แพ้อะไร ก็ล้างหน้าสะอาดเครื่องสำอางสะสมมาแกแล้วมันอุดตัน ประเด็นมันอยู่ที่ว่าครั้งนี้จะลองแก้ปัญหาสิวจากต้นเหตุของมัน แล้วก็แบบว่ารักษาด้วยตัวเองสักทีหนึ่งงี้เผื่อวิธีการที่ดิฉันแบบรักษาตัวเองในครั้งนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ส่วนจะมีวิธีการไงกันตามมาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปสู้กับสิวนะแก เราจะยึดเอกราชพื้นที่บนผิวของเราจากสิว เราต้องรู้จักข้าศึกก่อนเว้ย สาเหตุการเกิดสิวเนี่ย ถ้าเป็นทางการแพทย์ก็จะบอกว่ามีอยู่ประมาณหลักๆ4อย่าง ก็คือเป็นสิวฮอร์โมน สิวฮอร์โมนก็จะเป็นลูกสาวลูกชายที่แบบว่า ยังหนุ่มแน่นอะฮอร์โมนมันเยอะอย่างงี้ มันก็เลยแบบเป็นสิวขึ้นมา สิวพวกนี้จะเป็นพวกสิวอักเสบนะแก ซึ่งไม่ใช่ฉัน ฉันก็ยังมีฮอร์โมนอยู่ แต่ฉันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วป่ะ สาเหตุที่2ก็คืออาการแพ้นะอาจจะแพ้เครื่องสำอาง แพ้ครีมทาผิว แพ้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้า แพ้ผลิตภัณฑ์ทำผมเซ็ตผมว่าจะเป็นเจลเป็นสเปรย์ สาเหตุที่3เป็นสาเหตุของคนที่แบบเฮ้ยคนทำงานด้วย คนที่แบบว่าต้องดิ้นรนหาเลี้ยงปากท้องนะคะ ก็คือคนที่เครียดมากๆ เครียดบ่อยๆ แล้วก็นอนไม่พอ มันมีผลส่งกันจริงๆนะสองอย่างนี้ หรือบางคนไม่ได้เครียดแต่กูปาร์ตี้หนักกูไม่ได้นอน นั่นแหละ สาเหตุที่4คือฉันค่ะ คือล้างหน้าไม่สะอาด ซึ่งจริงๆคิดว่าสะอาดแล้วนะคะ หรือการล้างหน้าที่ผิดวิธี เดี๋ยวอันนี้จะไปคุยกันในหัวข้อต่อไปเนาะ นี่ก็คือ4สาเหตุเว้ยที่คนมักจะเป็นสิวอ่ะในเมื่อรู้สาเหตุของการเกิดแล้วแกทบทวนเลยตอนนี้ทบทวนเลยสาเหตุที่แกเกิดสิวคืออะไรนะคะ แล้วพอทบทวนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยว่า เราจะมาแก้ปัญหาแต่ละสาเหตุยังไงนะคะ ได้สาเหตุหรือยังคะทุกคนว่าตัวเองแบบเป็นสิวเพราะอะไรนะ ถ้าได้สาเหตุแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการรักษาวิธีการสู้กับมันกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือว่าการทำความสะอาดผิวค่ะ เวลาล้างหน้าเนี่ย2ครั้งต่อวันก็พอค่ะ ในกรณีของมาดามเม้าท์ซึ่งเป็นคนผิวแห้งแต่งหน้าจัดเป็นสิวอุดตันนะคะ มาดามเม้าท์ก็จะมีวิธีการล้างหน้ามาแชร์ให้ทุกคนดูกันแล้วกันเนาะ ผลิตภัณฑ์ที่มาดามเม้าท์ใช้ก่อนหน้าที่จะเป็นสิวค่ะ ดิฉันใช้ Makeup Remover ซึ่งมีส่วนผสมหลักเป็นน้ำมันนั่นแหละนะคะ แต่ในเนื่องจากคุณหมอบอกว่ามันอาจจะตกค้างหรืออาจจะทำความสะอาดไม่ได้เต็มที่ ดิฉันก็เลยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนใช้โน่นใช้นี่มามันไม่ดีขึ้นอ่ะ จนมาจบที่ตัวสุดท้ายที่ทำให้สิวฉันเริ่มหายนะคะ คือเซตนี้เลยค่ะ อ่ะฉันพูดเป็นเซตนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ตัวเดียว ตัวแรกก็คือที่ใช้ก็คือนี่ค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ ใช้แทน Makeup Remover เลยค่ะ ล้างเครื่องสำอางคือล้างดีมากจริงค่ะ ล้างออกแม้กระทั่งเครื่องสำอางกันน้ำอ่ะสาเหตุที่2ที่ใช้น้ำมันมะพร้าวเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวอย่างที่บอกอย่างที่รู้ๆกันมันดีต่อผิวใช่ไหมผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวมันมี anti aging anti aging anti aging ก็คือชะลอความเสื่อมของผิวเรานั่นเองมันมีวิตามิน E นั่นแหละแกหลักๆแล้วตัวที่2พอที่ฉันแบบล้างโปะน้ำมันมะพร้าวลงไปแล้วก็นวดหน้าพอนวดเสร็จปุ๊บเครื่องสำอางละลายหมดละดิฉันก็จะเช็ดออกด้วยตัวนี้นะคะเป็น Cetaphil Gentle Skin Cleansing Cloth อันนี้เป็นห่อที่3แล้วที่ดิฉันใช้นะคะรู้สึกว่าเมื่อวานไปซื้อมาปกติมัน280มั้งตอนนี้เหลือ230ก็เลยซื้อตุนมาหลายๆอันอยู่พอเช็ดล้างหน้าออกหมดปุ๊บเครื่องสำอางออกละมันก็ยังไม่เกลี้ยงหมด 100% ค่ะดิฉันก็จะใช้ตัวนี้เป็น Cetaphil Gentle Skin Cleanser นะคะเพราะ Cetaphil Gentle Skin Cleanser ตัวนี้แกมันไม่มีน้ำหอมเว้ยไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารสบู่ ไม่อุดตันรูขุมขนด้วยแหละที่สำคัญคือมันเหมาะสำหรับคนเป็นสิวง่ายมันไม่ทำให้ระคายเคืองเพิ่มไงแกแล้วก็มันไม่ทำให้ผิวแห้งตึงเพราะไอ้ตัวนี้มันจะมี moisturizing film เคลือบผิวบางๆเวลาล้างหน้าเสร็จแล้วผิวมันจะไม่เอียดเว้ย อันนี้เขาบอกว่า for all skin type จริงๆมันมี2อันอะมันจะมีของผิวมันด้วยนะคะมีผิวมันกับผิวแพ้ง่ายแล้วก็เนี่ยตัวเนี้ย for all skin type อันเนี้ยก็คือจะเป็นเจลก็คือปั๊มมา2ปั๊มปึ๊บปึ๊บแล้วก็แบบชโลมบนหน้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าออกไปออกงานข้างนอกที่ไม่สามารถล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าได้ก็จะใช้ตัวเนี้ยเช็ดอีก ก็จบเลยนะคะแต่ถ้าอยู่บ้านดิฉันก็จะล้างด้วยน้ำเปล่านะคะเนี่ยคือจบละวิธีการ ล้างหน้าของดิฉัน วิธีการกดสิวของดิฉันค่ะ อันนี้เป็นทิปส์เว้ยวิธีการกดสิวนี้ดิฉันได้มาจากน้องพยาบาลที่กดสิวให้ที่คลินิกหมอเจี๊ยบอนัชชา น้องบอกว่าคุณพี่ใช้ cotton bud นะคะ อย่างนี้ค่ะใช้ cotton bud ที่สะอาด
สะอาดนะคะแก <laughs>
กดไปที่หัวสิวนะคะดูด้วยว่าสิวที่กดอ่ะมันมีหัวหรือยังไอ้ที่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีหัวอย่าไปเค้นมันถ้าเกิดแกยิ่งเค้นมันยิ่งอักเสบมันจะแบบว่าเฮ้ยถ้าลูบไปเฮ้ยเจอสะดุดหัวสิวแล้วอันนั้นใช้ได้ค่ะก็วางไปนะคะแล้วก็ค่อยๆกดลงมากดพอหัวสิวมันปริออกมาปุ๊บเราก็อ่ะอย่าจับเอาอันนี้เช็ดออกนะคะแล้วก็เปลี่ยน พอมันสกปรกปุ๊บก็เปลี่ยนอันใหม่นะดิฉันก็แบบเพียรดูหน้าตัวเองอย่างเงี้ยแล้วก็กดสิวที่มันมีหัวออกมาเงี้ยตลอด5 เดือนเลยนะจริงๆแต่โชคดีตรงที่ว่า ไม่ได้โชคดีสิดิฉันดูแลตัวเองดี ผลิตภัณฑ์ที่ใช้อยู่อ่ะมันไม่มีตัวไหนที่มีเป็นสาเหตุการอุดตันใหม่ๆมันก็เลยไม่มีตัวอุดตันใหม่ไงพอค่อยๆกดออกไปกดออกไปเงี้ยมันก็จะ ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเดือนที่5ก็ไม่มีแล้วเห็นปะ ปกติเว้ยสิวอุดตันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆแก เพราะงั้นเราต้องหาพวกผลิตภัณฑ์ที่เราใช้หรือพวกครีมบำรุงเนี่ยที่มันแตะกับหน้าเราเนี่ยต้องใช้ตัวที่ไม่ทำให้เกิดสิวอุดตันเพิ่มขึ้นมาอีก นี้ตัว Cetaphil Moisturizing Cream ที่ดิฉันเลือกอะนะ มันมีในฉลากข้างหลังแกลองไปพลิกดู มันจะมีบอกว่า non comedogenic คำนี้คือคำ keyword ของคนที่เป็นสิวเลยนะเว้ย ต้อง non comedogenic หรือไม่ทำให้เกิดสิวอุดตันเพิ่มฉันได้ตัวนี้มา Cetaphil นะคะ Cetaphil Moisturizing Cream ค่ะ Fragrance Free Moisturizer for Chronic Dry และ Sensitive Skin เดี๋ยวตัวนี้ราคาเท่าไหร่วะ เมื่อกี้ลืมบอก ไปซื้อจากบูธราคาปกติมันอยู่ที่ 665 ตอนนี้ลดเหลือ 635 ก็ไปดูกันได้นะ แต่ฉันไม่รู้ว่าพออีเทปนี้ออกไปแล้วอีตัวโปรโมชั่นนี้จะยังอยู่หรือเปล่านะดิฉันไปแล้วเจอก็ซื้อมาไว้ก่อนนะคะตุน <laughs> ให้เลือกที่มี mineral oil น้อยที่สุด แล้วก็ให้มองหาคำสองคำนี้คือ propylene glycol กับ glycerin นะคะ ซึ่งในนี้มีดิฉันก็ไปดูหลายตัวในตัวครีมบำรุงของดิฉันอะคือเป็น mineral oil เยอะมาก เศร้าว่ะ แต่ในนี้จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่นะ มีเหมือนกันแต่มันเขียนว่า light mineral oil มีน้อยไง ดิฉันก็เลยมาใช้ตัวนี้เป็นครีมบำรุงนะคะ นี่ก็คือในส่วนของการเลือกซื้อ moisturizer ของดิฉันค่ะ ทำไมจะต้องเล่นใหญ่ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ คนเป็นสิวแล้วต้องแต่งหน้าควรจะปฏิบัติตัวยังไงบ้างนะคะ ข้อแรกเลยก็คือความสะอาดของอุปกรณ์ค่ะแก อุปกรณ์คือพวกเนี่ยแปรงแต่งหน้าอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ฟองน้ำแต่งหน้า อย่างเงี้ยคือต้องทำความสะอาด จากปกติล้างแค่แบบว่าเฮ้ย2 อาทิตย์ครั้งอ่ะก็ต้องแบบเป็นอาทิตย์ละครั้งหรือถ้ามันไม่ไหวแล้วก็เอาเหอะล้างเลย พูดถึงเรื่องอุปกรณ์ไปละ มันมาพูดถึงเรื่องเครื่องสำอางกันต่อนะคะ เครื่องสำอางนี้ก็คือมาดามเม้าท์ เปลี่ยนรองพื้นนะแกคิดดูเหอะ เปลี่ยนมาใช้เครื่องสำอางที่แบบว่า paraben free oil free sulfate free แล้วก็ non comedogenic นะคะ อันนี้เป็นสูตรนางพญาของดิฉันเองนะคะ เป็นสูตรสวยสายเกลือค่ะ เป็นสิวแล้วมันจะต้องนอกจากเรื่องการบำรุงเรื่องการล้างหน้าอะไรไปแล้วเนี่ย ดิฉันจะมีสูตรประจำบ้านก็คือสูตรมาร์คค่ะ สูตรมาร์คตัวนี้นะ มาดามเม้าท์ใช้ส่วนผสมหลักคือขมิ้นเลย กลิ่นขมิ้นนะคะกลิ่นมัน ugly มาก แต่ว่าคุณสมบัติของมันนี่คือเลิศเลออำเภอปากช่องมากฉันบอกเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือขมิ้นเนี่ยมันมีสรรพคุณในเรื่องของการลดการอักเสบของผิวค่ะ ดินสอพองมันจะช่วยดูดซับความมัน ก็น่าจะเหมาะกับคนที่ผิวมันมากกว่าดิฉันหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย ส่วนน้ำผึ้งก็คือจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยลดการอักเสบนะคะ แล้วก็บำรุงผิวไปด้วยนะคะ สูตรนี้ก็คือผสมกันแล้วเนี่ยมาร์คทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ พอมาร์คเสร็จปุ๊บก็เอานิ้วมือจุ่มน้ำแล้วก็แบบวนหน้านิดหนึ่งวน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 นะคะ แล้วก็ล้างออกทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการนะสูตรนี้ สูตรที่2ค่ะจะเป็นสูตรที่เป็นสำหรับคนที่เป็นสิวด้วยมีการอักเสบของสิวหรืออุดตันด้วยแล้วก็ออกไปเผชิญแดดด้านนอกแล้วก็ทำให้เกิดผิวแบบผิวไหม้ผิวเบิร์นอะไรประมาณนั้นนะสูตรนี้ก็คือใช้ขมิ้นเหมือนกันค่ะขมิ้น1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็มีน้ำผึ้งก็ประมาณ2ช้อนชาก็พอแกขมิ้น1ช้อนโต๊ะน้ำผึ้ง2ช้อนชานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ก็คือนมสดค่ะนมสดนี่แกกะเอาเว้ยใส่ลงไปไม่ให้มันเหลวจนเกินไปอะแล้วก็ไม่ให้มันเหนืดจนเกินไปประมาณว่าพอกหน้าแล้วมันไม่ไหล พอกหน้าได้สบายๆแล้วไม่ไหลอะนมสดรสจืดนะเว้ยไม่ใช่นมสดรสหวานนะ <laughs> สูตรนี้ทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการมาร์กทิ้งไว้10-15 นาทีนะคะแล้วก็จากนั้นเอานิ้วมือจุ่ม แตะน้ำแล้วก็วนๆนวดเบาๆวนๆๆแล้วล้างออกนะคะเช็ดหน้าแล้วบำรุงแค่นี้แก การที่เราออกกำลังกายนะคะมันจะทำให้เลือดลมเราสูบฉีดดีแกแล้วก็เหงื่อออกมาเนี่ยมันจะพาของเสียที่อยู่ในตัวออกมาด้วยนะคะเหมือนกับว่าร่างกายมันได้ดีท็อกซ์ของมันอะธรรมชาติโดยธรรมชาตินะคะพอไม่ได้ออกกำลังกายปุ๊บทุกอย่างมันไม่ออกไงอื่นๆอยู่ในตัวมันก็เลยทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นสิวง่ายนะคะดิฉันก็เลยต้องเปลี่ยน กิจวัตรของตัวเองมาออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะแต่ดิฉันเป็นคนที่แบบว่าขี้ร้อนอะบางทีออกกำลังกายแบบไปวิ่งไปวิ่งอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเหงื่อแบบโหเหงื่อก๊อกแตกมากแกดิฉันก็เลยเลือกวิธีการออกกำลังกายด้วยการ ว่ายน้ำ เป็นแอเรียลอย่างเงี้ย <laughs> ฉันเลือกว่ายน้ำค่ะเพราะอะไรมันไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากฉันมีแค่บิกินี่ตัวเดียวฉันออกกำลังกายได้แล้วปะ เราก็มีตังเข้าไปสระว่ายน้ำ มาข้อต่อไปค่ะข้อที่6นะคะข้อที่6นี่ยากรองลงมาจากอีกข้อที่แล้วก็คือต้องเปลี่ยนวิธีการกินค่ะวิธีการกินของดิฉันก่อนที่จะมาเป็นสิวคือ1ส้มตำพริก15เม็ดขึ้นไปแล้วก็ นอกจากเรื่องของเผ็ดของหวานแล้วอะพวกของมันของมันเนี่ยก็ต้องลดลงนะแกก็ หักห้ามใจนิดนึงนะคะแกถือว่าไดเอทแล้วกันนะช่วงนี้ <laughs> นี่ก็คือการกินนะคะ ข้อสุดท้ายเลยสุดท้ายไม่ท้ายสุดสุดท้ายเลยอย่าอดนอนค่ะข้อ7นะคะวิถีชีวิตคนแบบเดี๋ยวนี้เว้ยจะเป็นวิถีชีวิตที่แบบว่านอนดึกอะตีหนึ่งตีเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะตาจะลุกวาวเป็นนกฮูกเลยจะแบบโหคิดงานออกหัวไบรท์มากความคิดสร้างสรรค์มาเต็มมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำงานช่วงนั้นแล้วก็จะนอนประมาณตีสามมันคือไม่ได้นอนอะแกมันเป็นช่วงเวลาที่ร่างเราควรจะได้ซ่อมอะ4 ทุ่มถึงตีสองนะคะคือต้องท่องไว้เสมอว่าผิวเรากำลังป่วยผิวเรากำลังป่วยและผิวเรากำลังป่วยนะคะคือก็ประมาณพยายามแบบว่า4 ทุ่มปิดคอมเลยไม่เล่นแล้วนะคะขึ้นไปบางห้องก็แบบวางโทรศัพท์ไว้ไกลตัวค่ะแกเอาหนังสือมาอ่านนี่แหละพอหนังสืออ่านปุ๊บแกง่วงเลย แกไม่ต้องไม่อดนอนไง <laughs> นะคะเนี่ยก็เป็นเคล็ดลับของมาดามเม้าท์นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะมันจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังเป็นสิวหรือต้องเผชิญสิ่งที่แบบว่าทำให้จิตตกมันจิตตกจริงๆนะแกเป็นสิวอะเพราะว่าพอเป็นปุ๊บเนี่ยถ้าคนเป็นสิวอักเสบอาจจะเจอเหตุการณ์นี้เว้ยจะมีคนมองว่าเราอะ สกปรกกะปะมันจะมีคนมองว่าเราสกปรกแล้วก็แบบคือรังเกียจอย่างเห็นได้ชัดอะขนาดฉันเป็นสิวอุดตันนะ พอออกไปข้างนอกหรือไปเจอคนอย่างเงี้ยแล้วเขาถึงแต่งหน้าทับไปแล้วมันจะปิดปกปิดได้แค่รอยดำไงมันปกปิดรอยนูนไม่ได้แกคนที่มองเขาก็จะมองว่าเฮ้ยแกเป็น beauty blogger ทำไมแกแบบไม่รักษาผิวหน้าวะทำไมสกปรกวะทำไมล้างหน้าไม่ดีคือมันจิตตกนะ มันเป็นอีกตัวอีกสาเหตุหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้ดิฉันแบบว่าสู้กับสิวจนแบบ จนก้าวมาถึงวันนี้ได้นะแล้วก็มีเคล็ดลับพวกนี้ มาแชร์ให้กับทุกคนฟังเพราะคิดว่าทุกๆคนก็คงไม่สามารถไปหาหมอได้ทุกคนหรอกถูกไหม ปัจจัยมันเป็นเรื่องสำคัญสวยสายเกลือก็เงี้ยแกมันต้องรู้จักดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็แบบว่าระวังไม่ให้มันเกิดสิวอีกนะคะคลิปนี้ยาวมาก ไม่รู้ว่าจะฟังกันจบไหมนะแต่มาดามเม้าท์หวังว่าทุกสิ่งทั้งตลอด 5 เดือนที่มาดามเม้าท์รวบรวมมาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะคลิปนี้มาดามเม้าท์ขอลาไปก่อนหวังว่าทุกๆคนคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ดูเรียบร้อยอะดูไม่ใช่ฉันอะดูแบบเฮ้ยดูไม่แรงอะ สวัสดีค่ะ